อ้าวสาธุครับท่านธนมลสัตสุดา
สาธุค่ะ
อ่าเป็นไงอาการทางจิตในการเดินมรรคของท่าน
ก็ ก็ดีขึ้นค่ะ เมื่อวานนี้ไปไปเปลี่ยนไส้กรองให้กับลูกค้าค่ะ ก็ก็ดับผัสสะไปด้วย
อืมสาธุ
แล้วก็ได้สนทนา วิคถามาค่ะอาจารย์
อ๋อสาธุเป็นไงล่ะ
เขาถามเรื่องไปอินเดียค่ะ ก็เลย ก็เลย พี่คนนี้เคยไป ทำกฐินเอื้ออาทรด้วยกันสมัยก่อนเนอะนะคะแต่เวลาไปทอดกฐินก็จะเป็นเจ้าภาพ เขาก็เขาก็ไปทำบุญเหมือนกันเขาก็ไปสร้างพระเป็นเจ้าภาพสร้างพระอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกเขาว่า ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังมา เรียนเดินมรรคค่ะกับผู้นำจิต ค่ะ
สาธุ แล้ว
แล้ว
แล้วเป็นไงต่อ
แล้ว ก็เขาก็ถามค่ะ ว่าเป็นไงก็บอกว่ายังไม่จิตยังไม่ได้ตั้งมั่นหรอกค่ะ เพราะว่า เรียน เรียนอยู่ก็กำลังขัดเกลาอยู่ค่ะอาจารย์
อืมสาธุ
เราก็พยายาม ทำตัวเองให้อยู่ในกุศลกรรมบทสิบอะค่ะ แต่ว่าได้ไม่ได้ แต่ก็พยายามฝึกความขัดไปเรื่อยๆบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่า คือตัวเขาเองเขาก็ทำแบบเหมือนกับเดินทางมาเขาบอกว่าเหมือนกับจะต้องชดใช้อ่ะต้องไปเสียเงิน เสียทองต้องไป เขาก็บ้าเวทพระครูบาอาจารย์องค์ไหน ดีอ่ะคุยคุยกับเพื่อนอยู่ก็ชวนกันขับรถไปเลยตีหนึ่งตีสองก็ขับไปเลยอยู่ไกลแค่ไหนก็ไปเขาบอกไงแต่ตอนนี้เขาเริ่มเบื่อแล้วเขาอยู่กับที่แล้วแต่ก่อนไม่ได้เขาต้องไป ตอนนี้ก็เขาหันมาปฏิบัติอยู่กับบ้านแล้วข้าพเจ้าก็ คุยไปด้วย ดับประจักษ์ไปด้วยก็ได้แต่ฟังค่ะก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้
อืมสาธุ
ที่ไหนอะไรค่ะไม่กล้าที่ไหนอะค่ะอาจารย์
อืมโอเคเนาะ แล้วเขา ปฏิบัติอยู่ที่บ้านปฏิบัติแนวไหน แบบไหน
เขาก็สวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ
อ๋อ
สามเวลาค่ะแต่ก่อนเขาก็จะไปนะคะ
อ๋อก็คือทำเอง
ค่ะทำเองอยู่ที่บ้าน
ทำเองเข้าใจเอง
ค่ะ
เห็นไหมว่ายากไหม
เข้าใจว่าเขาก็
ทำเอง
ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าเขาก็ทำแบบ คือเขาก็เดินทางไปเหมือนที่ข้าพเจ้าเคยไปนะคะไปปฏิบัติตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นเนี่ยค่ะก็เป็นสิบสิบกว่าปีแล้วแต่เขาก็ศรัทธาว่าเขามาทางนี้แล้วชีวิตเขาคือจากคนที่อารมณ์ร้อนก็คือจะดีขึ้นแล้ว
อืมสาธุ
หน้าที่ ธุรกิจอะไรเขาก็ดีเขาบอกอย่างเงี้ยคือเขาก็เชื่อในพระพุทธเจ้านะคะ
อืมสาธุ อ่าสาธุนะพอถึงที่สุดมันก็จะไปไม่ได้
ค่ะเป็นเจ้าของร้านเพชรอะค่ะ
แต่เพราะว่า ร้านอะไรนะครับ
ร้านขายเพชรค่ะ
ร้านเพชร
ค่ะ
อ๋อขายเพชรพลอยอย่างเงี้ยพวกนี้นะ
ค่ะ
อ่าสาธุนะเพราะฉะนั้นเวลาเดินมรรคแบบเนี้ย เวลาเดินมรรคแบบเนี้ย ถึงที่สุดเนี่ย หมายถึงแบบแบบที่ท่านเดินมานะหรือตัวเราเองซึ่งยังไม่มาเจอพุทธวจนะ พอสุดแล้วมันก็ไปไม่ได้มันก็จะวนอยู่งั้นแหละก็คือเสาะแสวงหาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย วนไปวนมาอย่างเงี้ย ก็มาทำเองก็เข้าใจเองเฉยๆจินตนาการเองเฉยๆ ก็ท่านธนมลลองลองกลับมาดูปัจจุบันสิ ขนาดเนี่ยครูบาอาจารย์พาเดินขนาดเนี้ยพาทำอย่างเงี้ย ยังทำแทบจะไม่ได้เลย ทำได้นิดนึงวันหนึ่งนิดนึงวันหนึ่งกว่าจะเข้าใจแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันแล้วก็สร้างความเพียรมาเพื่อให้ดับผัสสะได้ถูกต้องเพื่อเข้าสู่ธรรมวินัยของพระองค์อย่างถูกต้อง ยังจะต้องใช้เวลาเยอะแยะ กับทำเอง ท่านธนมลคิดว่าทำได้ไหมโดยไม่มีผู้นำจิต
ไม่ได้
หรือสัตบุรุษเนี่ย
ไม่ได้ค่ะมีผู้นำจิตคอยขนาบแล้วขนาบอีกยังจะหลุดไปนั่นนั่น
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือทำอย่างเงี้ยกำลังหล่อหลอมท่านธนมลเลยว่าไม่ได้เพราะท่านจะตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ละ เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องมีผู้นำจิตหรือสัตบุรุษมานำตามพระสูตรพระองค์เลย ต้องเป็นมรรคานุคาต้องมีจักรสี่แน่นอนต้องมีองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์แน่นอน ถึงจะ ไปต่อได้ นะอย่างของท่านเนี่ยเริ่มเข้าสู่ระบบเริ่มรู้แล้วเริ่มเข้าใจแล้วเห็นไหมวิบากเล่นงานตั้งกี่เดือนกว่าจะเริ่มกว่าจะเข้าใจแล้วกว่าจะทำได้นะแล้วถึงจะถึงการที่ว่าเดินมรรคได้อย่างถูกต้องเข้าระบบพอเขาเข้าได้ทีนี้แล้วเขาจะไปละไปตึ๊ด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 ละนะเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ชดใช้ได้เริ่มเริ่มชดใช้ในเบื้องต้นละมันยังมีเบื้องกลางอีก และยังมีเบื้องปลายอีกแล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะเจอหนักเบาแค่ไหน นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โห จะ เอ่อลอดโป่งไปเลยโดยไม่โดนอะไรเลยไม่ใช่ ต้องมี แต่จะมีแบบไหนเท่านั้นเองเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆตามบุญ ตามกรรมที่ได้ทำมานะครับก็ถือเป็นเรื่องดีที่ท่านได้เข้ามาแล้วก็เริ่มเดินมานะก็เริ่มจะเข้าใจเป็นลำดับลำดับ อ่ะแล้วการดับผัสสะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ในปัจจุบัน
ก็ เดินมา วันละรอบทุกวันแต่ไม่ได้กำหนดเวลาค่ะก็ดับผัสสะระหว่างวันเวลา ขับรถหรือคือไปออกไปทำงานนะคะเพราะว่ามันเป็นอาชีพบางอย่างที่เราเคยทำเคยไปสร้างมา ก็ก็สนทนาไปด้วยบาง
อ่าสาธุ
บางทีก็อุ้ยกำลังไหลออกจากกุศลกรรมนะก็คือดับ ดับผัสสะค่ะ
อืมสาธุ
บางทีวาจาเราจะไปทางไหลในทางที่เป็นอกุศลมันก็คือก็หยุดค่ะก็ระงับขึ้นค่ะอาจารย์
อืมสาธุก็คือไวขึ้นรู้ตัวไวขึ้นแล้ว
เจ้าค่ะ
นะครับจากที่อ่าการรู้ตัวไหลไปตั้งนานห้านาทีสิบนาทีบางทีไหลไปทีครึ่งวันเพิ่งจะรู้ เห็นไหมครับอ่าพอรู้ตัวไวขึ้นก็จะสามารถดับได้ไวขึ้น นะครับต่อไปเพอเขาจะไหลปุ๊บ เมื่ออินทรีย์แข็งแกร่งปุ๊บดับเลยปุ๊บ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 ดับได้ทันที นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับก็ถือว่าท่านกำลังเข้าสู่ระบบ ถูกทางแล้ว นะครับแล้วเป็นไงรู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นไหม หรือว่ายังมึนงงอยู่
เมื่อวานกลับมา กลับมาจาก ทำงานกลับมาหลังจากสนทนาจากกับพี่เขาแล้วกลับมาก็ ก็เบาๆค่ะแต่วันนี้ วันนี้ก็ยัง ยังไม่เบาค่ะวันนี้มันเป็นยังไงไม่ทราบค่ะอาจารย์วันนี้พอดีเพิ่งจะสนทนากับอาจารย์
อืมสาธุ อ๋อ
อาจารย์ออนารินเมื่อกี้นะคะยังไม่ยังไม่ได้วางหูและอาจารย์โทรมามันก็เลยตัดไปเลยค่ะ
อ้าวเหรอ มาแย่งซีนท่าน อนาลินซะแล้ว นะเพราะนั้นก็มาดูก็มาดูว่าเหตุ ที่ดับผัสสะแล้วทำไมเคยเบากายเบาจิตอยู่แล้วทำไมถึงไม่เบา ก็ท่านมาดูต้องมาดูท่านก่อน ว่าตั้งแต่ที่ท่านกลับมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงปัจจุบันเนี่ย ท่านดับผัสสะต่อเนื่องได้แค่ไหน ท่านต้องดูตัวท่านเองก่อน ถ้าท่านดับ
ช่วงที่เดินมาดับผัสสะไม่พอดีก็นั่งดับผัสสะอยู่ข้างบ้านมาเรียกค่ะแต่ก็จะก็พอตั้งเวลาไว้นะก็ ก็สู้อะค่ะว่าเฮ้ยไม่เราไม่เกรงใจหรอกเดี๋ยวออกจากสมาธิแล้วค่อยไปบอกเขาว่าเรานั่งสมาธิอยู่นะคะอะไรค่ะดับผัสสะดับดับก็ ดับแล้วก็ขึ้นผุดขึ้นมามันก็เลยเหมือนสู้กันนะมันก็เลยแบบแน่นๆค่ะอาจารย์
อ่าอะไรอะไรผุดขึ้นมา
เหมือนกับว่าสนทนากับ เขาอะค่ะว่าเออเดี๋ยวค่อยบอกนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราแผ่เมตตานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมายความว่าท่านปรุงแต่งจิตเข้าไปเอง
ใช่ใช่
อ่าเพราะนั้นตรงนี้ต้องดับเลย ดับเลยไม่ว่าจะมีเสียงอะไรขึ้นมาหรือมีรูปอะไรขึ้นมาท่านดับอย่างเดียวพอดับแล้วก็ขึ้นเขาลงเขา ถูกไหมครับ อ่าต้องดับเลยอย่าไปปรุง ถ้าปรุงเมื่อไหร่มันจะไหลพอไหลปุ๊บท่านจะมึนหัวทันที
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่า คือคือมันมันขึ้นมาปรุงเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเขา
ไม่ต้องสนไอ้ไม่สนทั้งสิ้น
เขาเรียกไง
อะไรขึ้นมาปุ๊บดับอย่างเดียว
เขาเรียกอยู่ตรงหน้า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 ต่างเสร็จแล้วพอเขาเปิดเข้ามาอยู่ที่บ้านดับไม่ทัน
ก็ไม่สนดับอย่างเดียว
ก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะออกไปหรือไม่ออกคือต่อสู้กันนะคะว่าจะบอกหรือว่าจะเอ่ยปากบอกเขาเพราะว่าเขามาเปิดประตูบ้านเข้ามาจากเข้ามาในบ้านพอดีข้าพเจ้าล็อกไว้ยังไงค่ะ
อ่า อ๋อนะเพราะฉะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดที่เข้ามาเห็นท่านนั่งสมาธิอยู่เขาก็จะต้องหยุด
ไม่ใช่ แต่เปิดประตูมา
นะเขาก็อ้าวนั่งสมาธิ นะเพราะคนไทยจะต้องรู้และอากับกิริยาแล้วว่านี่คือการนั่งสมาธิเพราะฉะนั้นเขา
อยู่ อยู่ในบ้านแต่อยู่ในห้องแต่ประตูประตูประตูเลื่อนสไลด์เปิดไว้แต่ว่า
อ๋อ
ล็อกมุ้งลวด ไปล็อกเหล็กดัดไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบดังแครกอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็คงมองหาไม่เจอเพราะอยู่ในห้อง
อ่า
ก็เลยแบบตรึกตรึกตัวเองค่ะตรึกตรึกตัวเองว่าเออเดี๋ยวออกจากสมาธิแล้วค่อยบอกเขาอะไรเงี้ยเราต้องนั่งต่อนะอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ่าอันนี้แหละหลงกลมารแล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อหลงกลมารปุ๊บเขาจะปรุงแต่ง
ทีนี้ก็เลยแน่นเลยค่ะอาจารย์นะแน่นแล้วก็ตรงตรงขมับจะตื้อๆค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อย่าไปติดตึกตรงนั้นเมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บก็ดับต่อเนื่องไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจเขาจะมายังไงก็เรื่องของเขา นะครับท่านก็ดับผัสสะท่านไปเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้ก็จะถูกขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆ นะเมื่อขัดเกลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะบริสุทธิ์ขึ้นเอง เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ได้รับรู้ความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงๆเป็นบางวันที่ทำได้ ถ้าทำได้ปุ๊บเขาก็จะโล่งโปร่งสบายของเขา แต่ถ้าทำไม่ได้ยังอื้ออึงก็จะมึนๆงงๆนะครับเหมือนตอนเนี้ยที่ท่านกำลังได้รับนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่ผุดขึ้นมา ห้ามทุกเรื่องราวห้ามทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระองค์รับสั่ง ในฌานที่สอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ก็คือวิตกวิจาร ติดตึกทั้งหลายแหละเป็นปฏิปักษ์ทั้งหมดเลย ให้ดับให้ดับจนสงบไปเพราะฉะนั้นทุติยฌานสิ่งที่เกิดขึ้น พระองค์ก็ให้ดับติดตึก วิตกวิจาร ในฌานที่สองเหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งปฏิปักษ์ทั้งการเดินมรรคเพราะฉะนั้นจะทำให้เขาบรรลุธรรมได้ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานใช้ธรรมเดียวกันคือการดับผัสสะ อนิจจังวตาในตังอมะในโสตมินโสตา ใช้ธรรมเดียวกัน เมื่อบรรลุปฐมฌานได้สงัดจากกามได้ก็คือสงัดจากตาหูจมูกลิ้นกาย ที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย วิญญาณไปตั้งอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายเมื่อไหร่ จะมีปัญหาทันที นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไปนั่งสมาธิเขาก็จะเข้าสู่ระบบถ้าไม่ได้ดับผัสสะ เข้าไปที่ สภาวะ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เพราะฉะนั้นจะเข้าสู่ระบบทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะเก็บไว้เลย เก็บบันทึกไว้แล้ว ไว้ที่ไหนส่วนที่หนึ่งคืออยู่ในจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งเข้าไปอยู่ในมโนสัญเจตนา เก็บบันทึกไว้ในนี้ ในมโนสัญเจตนา ส่วนที่พาไปเกิดทั้งหลายแหละตรงนี้หมด ตรงจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเป็นสิ่งที่พาไปเกิด พาไปรับกรรมทั้งหมด ส่วนที่สองคืออะไรขันธ์ห้าลูกงาม ขันธ์ห้าลูกงามตรงเนี้ย เป็นสภาวะที่พระองค์ให้ดับ กรรมเกิดตรงไหนให้ดับที่นั่นเกิดที่ตรงนี้ตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ เกิดตรงนี้ต้องดับตรงนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มาปะทะมาผัสสะทั้งหลายแหละพระองค์จึงให้ดับตรงนี้ ทำไมเหตุเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่นพระองค์จึงตรัสผู้พวกเราทั้งหมด เป็นผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้นเพราะนั้นที่เราเกิดมาทั้งหมดเรากำลังได้รับผลของกรรม ที่ทำมาในอดีต เห็นไหมที่ทำมาในอดีตต้องได้รับผลของกรรมมันจะทุกข์ทรมานก็ต้องยอมรับ มันจะมีความสุขก็ต้องยอมรับ จะบรรลุก็ต้องยอมรับ จะบรรลุยากเย็นก็ต้องบรรลุ ยอมรับทุกอย่าง จะไม่บรรลุก็ต้องยอมรับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นต้องรับของผลของกรรมเนี้ย ผู้ที่เข้ามาเจอผู้นำจิตหรือสัตบุรุษก็เป็นผู้ที่มีบุญแล้ว จะได้เข้าสู่บวรพุทธศาสนาอย่างแท้จริง นะครับจะได้มาเดินมรรคหนึ่งในเจ็ดพันล้านคนของคนทั่วโลก ที่ถูกต้องตามอริยวินัย เมื่อมาเดินมรรคแล้วจะได้อะไร ก็จะทำให้เป็นผู้ที่เข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง คือเข้าสู่ระบบของ สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้องในอริยสัจสี่ในอริยมรรคแห่งแปด ระบบของ สัพพุริสภูมิคือเข้าสู่ภูมิของสัตบุรุษ เพื่อมาเจอมาพบ ในสัตบุรุษภูมิ ก็เจอสัตบุรุษ เมื่อเจอสัตบุรุษก็คบสัตบุรุษก็คือได้ธรรมจากสัตบุรุษแต่ฟังธรรมคนอื่นไม่ได้ละฟุ้ง นะครับไม่สามารถ ไม่สามารถฟังธรรมของท่านอื่นแม้เป็นธรรมของพระองค์ก็จริง แต่ถ้าไม่ได้ทำจากปาก ของสัตบุรุษ ใช่ไหมหรือผู้นำจิตไปต่อไม่ได้ เห็นไหมครับ ต้องต้องมาได้ เขาเอา เอส เค ไปติดที่เมื่อวานฉันถ่ายรูปไปเธอ นะครับ ลูกเธอ ตัว นะครับ เพราะนั้นเมื่อได้รับธรรมสัตบุรุษแล้วถึงจะไปต่อได้นะครับ จึงตรงกับจักรสี่ที่พระองค์ตรัสให้ ให้ไว้สี่อย่าง คือเป็นผู้ที่เกิดในประเทศอันสมควร ก็ต้องอยู่ในพุทธศาสนาจะอยู่ที่อื่นไม่ได้แม้ในพุทธศาสนาเองก็ต้องมาเจอสัตบุรุษข้อที่สองเห็นไหมเหมือนกับเพื่อน ท่านเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังยังไม่เจอสัตบุรุษทำยังไงก็ไม่ได้ เหมือนกับผู้ที่ปฏิบัติที่แสวงหาไปทั่วเลย ใช่ไหมเหมือนในอดีตทุกท่านผ่านมาเหมือนเหมือนกันแสวงหาครูบาอาจารย์ไปทั่วเลย ใช่ไหมแต่เมื่อเจอสัตบุรุษแล้วต้องหยุดละ เพราะรู้แล้วว่าทำต่างกัน สิ่งที่ได้ต่างกันทันที เพราะฉะนั้น ผ่านข้อที่หนึ่งก็ผ่านข้อที่สองก็คือเจอสัตบุรุษ เมื่อเจอก็คือคบสัตบุรุษได้รับธรรม นั้นข้อที่สามคือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อนิพพานเพราะนั้นจะเข้าสู่ระบบนิพพานเท่านั้น ไม่ใช่มาลองของมาทำไปวันๆน้องแน้งน้องนะ ไม่บรรลุธรรมนะ นั้นจะเป็นผลร้ายกับตัวเอง เห็นไหมครับ ส่วนข้อที่สี่ก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุญ แต่ปางก่อน ต้องเป็นผู้ที่มีบุญกับมาก่อนถ้าไม่มีบุญเจอไม่ได้ เจอสัตบุรุษหรือผู้นำจิตไม่ได้ นะครับต้องเป็นผู้มีบุญ ถ้าไม่มีบุญหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ที่จะเจอท่านนั่งคิด หกสิบล้านคนเจอกันได้ง่ายๆไหมแต่พอเมืองไทย ไม่รู้อยู่เหลือบไหนมุมไหน เพราะฉะนั้นบางท่านจึงไม่ได้เคยเห็นหน้าค่าตากันเลย แต่เป็นผู้ที่บรรลุธรรมและสอนธรรมเช่นท่านอ่อนมุน ท่านบรรเพ็ญ ไม่เคยเจอหน้าเจอตา แต่ก็สามารถบรรลุธรรมได้เพราะนั้นการถ่ายทอดแบบพระองค์จึงเป็นการถ่ายทอดแบบมุขปาฐะ การถ่ายทอดทางปากสามารถบรรลุธรรมได้และถูกต้องตามจริงตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคแปดจึงเกิดสภาวะเบากายเบาจิตโล่งโปร่งสบาย นะครับเพราะฉะนั้นท่านธนมลเดินทางมาตรงนี้แล้วก็อย่าให้เสียของ นะก็พยายามทำไปนะครับทุกอย่างก็จะกลับค่อยๆฟื้นคืนกลับมา ทีละนิดทีละนิดทีละนิด ด้วยอินทรีย์ของตัวท่านเอง ไม่มีใครช่วยท่านได้ นอกจากตัวท่านเองเป็นผู้เพียรเองเป็นผู้บรรลุเอง เป็นผู้ได้ผลของการเดินมรรคนี้เอง ไม่มีใครมาได้กับท่านนะ เพราะท่านท่านก็ทำของท่านเองท่านก็บรรลุด้วยตัวท่านเอง ครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้บอกทาง เมื่อบอกแล้วท่านเชื่อท่านก็ได้ผล ถ้าบอกแล้วท่านไม่เชื่อท่านไม่ทำตามท่านก็ไม่ได้ผลนั้น นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจค่ะอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นท่านก็ทำตามเท่านั้นเองครูบาอาจารย์บอกหนึ่งก็ทำหนึ่งบอกสองก็ทำสองบอกสามก็ทำสามไม่ได้บอกก็ไม่ต้องไปทำ ทำเกินก็ไม่ได้ เห็นไหมจะทำมากๆไม่ได้ทำน้อยก็ไม่ได้อีก ต้องพอดีก็คือมัชฌิมา แล้วคำสั่งของครูบาอาจารย์ถือเป็นสิ้นสุด การรับรองครูบาอาจารย์ถือเป็นสิ้นสุด นะครับเพราะอะไรเพราะท่านประกอบแล้ว ตามที่พระองค์ตรัสด้วยวิมุตติ ศีลมันเป็นอริยะที่เป็นวิมุตติ สมาธิ มันเป็นอริยะที่เป็นวิมุตติ ปัญญาอันเป็นสมาธิที่เป็นวิมุตติ ใช่ไหมวิมุตติที่เป็นอริยะ อันนั้นจะครบระบบหมด นะครับถึงจะสอนได้ที่พระองค์ตรัสไว้ได้ ไม่งั้นสอนไม่ได้บอกไม่ได้ นะครับผมเข้าใจไหมครับวันนี้
เข้าใจค่ะอาจารย์
อ่ะมีอะไรจะบอกเพิ่มเติมไหมครับ หรือจะกล่าวเพิ่มเติม
ข้าพเจ้า ไปสนทนากับพี่เขาเมื่อวานนี้ก็พี่ตอนนี้พี่เขาก็ เหมือนกับเบื่อหน่ายแต่ เขาก็ยังสวดมนต์ข้าพเจ้าก็ ไม่มีความสามารถที่จะแนะนำเขาว่าเอ๊ะเราจะชักชวนยังไงให้เขาเข้ามาเดินมรรคอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ให้เขาเข้ามาได้เจอสัตบุรุษอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่เขาก็
อ๋อสาธุ
กำลังเบื่อหน่ายแล้วที่เขาไปแสวงหาสร้างพระพุทธรูปสร้างนั่นสร้างนี่ไป ครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมสาธุนะแล้วท่านธนมลมีความปรารถนาดีที่จะแนะนำหรืออยากจะชักจูง บุคคล คนนี้ให้เข้ามาปฏิบัติอย่างถูกต้องใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ตอนนี้ท่านธนมลสามารถติดต่อกับท่านนี้ได้ใช่ไหมโทรศัพท์คุยได้ใช่ไหม
ตอนนี้ไม่แน่ใจค่ะแต่ก็คือส่งไลน์กันคุยกัน
อ๋อแล้วทางท่านเนี้ยมีความ รู้อะไรบ้างกับท่านธนมลที่กำลังปฏิบัติแล้วแล้วมีความศรัทธาแค่ไหน
ยังไม่ก็เพิ่งเจอกันแบบ เจอหน้ากันปีนี้ก็คือครั้งนี้ค่ะแต่ว่าก็คุยไลน์ส่งส่งไลน์ส่งอะไรกันประจำอะค่ะแต่แต่ท่านก็ถามค่ะว่า เออคุณนิดไป อินเดียมาเพราะว่าเขาก็ไปอินเดียเหมือนกันเนาะเขาไป นั่งสมาธิที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปพระพุทธเมตตา เขาบอกว่าไปที่โน่นน่ะไปไหนบ้างแล้วก็ไปพักอยู่ที่ไหน ก็สนทนาธรรมกันมาเรื่อยๆแล้วก็เขาก็ถึงขั้นตอนที่ว่าเขากลับมาเขาก็ไปสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่มากที่ ที่เพชรบูรณ์ แต่ตอนนี้เขาก็แบบเขารู้เขาแบบเดินทางมาเยอะแล้วตอนนี้เขาเริ่มจะเบื่อเบื่อ เขาก็อะไรก็หยุดอยู่กับตัวเองไม่ได้อยู่กับจิตใจตัวเองไม่ได้ขัดเกลาจิตใจตัวเองไม่ได้ณตอนนี้ทุกวันนี้เขาก็จะปฏิบัติอยู่
อ่าสาธุ
ที่บ้านที่ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นะ
ข้าพเจ้าก็บอกว่าข้าพเจ้าก็กำลังเดินมรรคอยู่ก็มีความรู้สึกแบบนี้แหละก็กำลังจะขัดเกลาไปอยู่นะคะก็พูดถึงกุศลกรรมบทสิบ ค่ะ
สาธุเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านธนมนจะทำอันดับแรกก็คือท่านธนมนทำตัวของท่านธนมนเอง ให้ได้ทำก่อน ในระดับหนึ่งนะอาจจะเข้าสู่ไปที่พระโสดาบันก่อน นะท่านก็จะรู้ความแตกต่างระหว่างปุถุชนกับอริยะ ในเบื้องต้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านตั้งใจที่จะเดินมรรคตรงเนี้ยแต่นี้แหละท่านจะสามารถแนะนำได้เพราะอะไรเพราะเอาตัวท่านเองแหละ ตัวท่านเองเป็นบรรทัดฐานได้ว่าความต่างระหว่างปุถุชนกับอริยะเป็นยังไง ท่านจะรู้สภาวะอาการจิต ท่านจะรู้ถึงการเบากายเบาจิตท่านจะรู้สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้อย่างถ่องแท้ ในระดับนี้ นะครับกับระดับปุถุชน ซึ่งจะมีความต่างอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด เมื่อท่านเข้าสู่ระบบนี้เมื่อไหร่ท่านก็ แนะนำได้เต็มที่ แต่ห้ามสอน นะแนะนำยังไงแนะนำอาการทางจิตเมื่อปฏิบัติแล้วเป็นยังไงผลที่ได้เป็นยังไง นะครับท่านก็จะสามารถพูดได้เต็มที่เพราะว่ายังไงเที่ย ผู้หญิงคนที่ท่านเล่าให้ฟังก็ยังต้องทำอยู่แบบเนี้ยก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกก็ยังไม่ได้อะไรหรอกแต่ถ้าท่านธนมลเดินทางเนี่ย ในเวลาอันใกล้เนี่ยก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ ไม่ยาก แล้วท่านก็เอาผลของท่านนั่นแหละ สามารถที่จะตีแผ่ ไปเล่าให้ คุณผู้หญิงท่านนี้ฟังได้ และถ้าท่านชอบใจพอใจท่านจะน้อมใจเข้ามาขอปฏิบัติเอง อันนี้พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
ดังนั้นก็ท่านต้องทำตัวท่านเองก่อน
ตอนแรกว่าจะเอาเขามาส่งให้อาจารย์นะคะแต่ว่า
คือ อืม
นำจะนำยังไงดีว่าข้าพเจ้านี่ก็คือเพิ่งปฏิบัติแต่มันก็ว่าเออเราอยากไปหยุดก่อนดีกว่าเราปฏิบัติเองก่อนดีกว่ามันถึงเวลาเขาก็คงจะส่งมาเองอะไรเงี้ย
อ่าถูกต้องถูกต้องใช่ไหมนี่ก็คือสิ่งที่ท่านควรที่จะทำตัวท่านเองก่อน เพื่อเป็นแบบอย่าง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและท่านก็จะสามารถมีข้อแตกต่างได้ชัดเจน ที่จะสามารถ พูดได้ พูดได้อธิบายได้เต็มที่ นะครับ นี่จะเป็นสิ่งที่ดีแหละสำหรับท่านนะก็ทำแบบนี้ นะครับไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องสำหรับท่าน พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจค่ะอาจารย์
อ่าท่านก็มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม มีจะถามเพิ่มเติม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะอ่ะก็เดินมรรคกันต่อไปสร้างความเพียรกันต่อไป
สาธุ
นะครับอ่ะ
อยากสาธุค่ะ
ก็เราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านธนมล นะครับจากโสดาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
กราบสาธุค่ะอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ